โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแพทกับหลานๆนะคะ จะพาทำข้าวคลุกกะปิเด็กดอยจ้า
หน้า
ตาจะออกมาน่ากินเหมือนเขาทำกันไหมนะเดี๋ยวมาลุ้นดูกันได้เลยจ้าทุกคนเปิดตัวที่เชฟตัวเล็กเลยนะคะ
ขอบ
ชื่อว่าฟีฟ่าจ้าชายน้องแพทเองนะคะนี้เครื่องก็ครบแล้วนะคะ
หลาน ตอน
ตั้งกระทะทอดกุนเชียงกันเลยจ้ากุนเชียงเป็นของโปรดของเด็กๆที่นี่เลยนะคะกุนเชียงเสร็จเรียบร้อยนะคะ
กุน ทอด
ก็มาต่อด้วยลวกถั่วฝักยาวเลยจ้าทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ
ลวก
สีเริ่มสวยน้องแพทก็จะตักออกเลยนะคะ
แล้วก็มาต่อด้วยทอดไข่เจียวจ้า
ระหว่างที่ทำกับข้าวนะคะ หลานชายบอกว่าเดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่งนะคะ ขอกินมะม่วงก่อนนี้อากาศร้อนๆนะคะ
ช่วง
ของกินแซ่บๆก็ต้องมาจ้าจากสีหน้าหลานชายแล้วน่าจะแซ่บขนาดเลยนะคะ
ดู
เดี๋ยวไว้ทำข้าวคลุกกะปิเสร็จเดี๋ยวกินด้วยนะข้าวคลุกกะปิของน้องแพทนะคะ
สุด
ก็จะทำแบบง่ายๆจ้ะตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนใส่เนื้อแล้วนะคะใส่เนื้อเสร็จนะคะ
พอ
น้องแพทก็จะใส่ซอสเลยจ้าซอสที่น้องแพทใช้นะคะ
จ้า
จะเป็นซอสกะปิจากเคยค่ะ เป็นของเคยนี่คะนะคะ
เป็น
เป็นซอสที่สามารถทำได้หลายเมนูมากๆเลยจ้ะทุกคนสามารถไปทำข้าวคลุกกะปิก็ได้นะคะข้าวผัดก็ได้จ้าหรือจะใส่ในส้มตำหรือว่าจะไปทำน้ำจิ้มมะม่วงก็ได้นะคะอยากให้เมนูไหนแซ่บนะคะ
จ้า อยาก
ใส่ซอสกะปิแซ่บแน่นอนค่ะ และรสชาติข้าวผัดคลุกกะปินะคะ
และ
ก็อร่อยมากๆเลยค่ะน้องแพทชิมดูแล้วนะคะข้าวลงถาดเสร็จเรียบร้อยก็ใส่เครื่องเคียงไว้ด้านข้างเลยค่ะ
ใส่
ทุกคนให้น่ากินน่ากินอู้หูสีสันน่ากินมาก
เห็น
ถาดนี้แล้วมีใครหิวบ้างไหมนะเมนูโปรดของใครบ้างคอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะจัดถาดข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะน้องแพทก็เรียกน้องๆ
เป็น พอ
แล้วก็หลานๆนะคะ มากินด้วยกันค่ะคลุกกะปิเด็กดอยหน้าตาบ้านๆมีใครสนใจมากินด้วยกันไหมคะ
ข้าว